สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ possessive article นะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ My กับ meine นะคะ แปลว่าของฉันนะคะ dein กับ deine ก็แปลว่าอะไรคะ ของเธอนะคะ ความหมายเหมือนกันแต่ใช้ต่างกันนะคะ เรามาดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ Wie alt ist จุด Vater und Wie alt ist จุด Mutter นะคะ ต่อมาบรรทัดที่สองนะคะ จุด Vater ist 50 und จุด Mutter ist 48 und จุด Eltern นะคะแสดงว่าอะไรเนี่ย อันนี้ก็คือว่าอะไรคะ นายคนนี้นะคนนี้นะคะ ถามคนนี้ใช่ไหมคะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีกี่คนในประโยคในวิธีการสังเกตนะคะบางทีเห็นจุดๆเงี้ยบางทีงง น้องก็มีน้องเขาเรียนแล้วก็ถามมานะคะก็คือเขาก็ตอบผิดอ่ะ ก็คือเขาไม่เข้าใจไงบางทีตอบมั่วนะคะ ก็คือวิธีการสังเกตนะคะคุกกี้จะบอกวิธีการสังเกตก็คือว่า ให้สังเกตดูนะคะ ว่ามันมีอันนี้ในที่นี้มีจุดดำจุดดำนะสมมติเป็นสีดำนะคะจุดสีดำกับจุดขาวนะคะ แสดงว่านายดำกับนายขาวสมมตินะคะ หรือว่าจะเป็นให้ทดแทนเป็นนาย A กับนาย B ก็ได้นะคะสมมติให้จุดสีดำเป็นนาย A นะคะนาย A จุดสีขาวเป็นใครคะ เป็นนาย B แสดงว่าในที่นี้มีคนคุยกันอยู่กี่คนคะสองคนเท่านั้นเองนะ คือนาย A กับนาย B แสดงว่าไอ้สองคนนี้มันต้องถามอีกคนหนึ่งต้องตอบใช่ไหมคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าตอบยังไงนะคะ Wie alt ist จุด Vater und wie alt ist จุด Mutter แสดงว่านาย A ถามนาย B ใช่ไหมคะ นาย B ก็ตอบว่า Vater ist 50 นะคะ und Mutter ist 48 und จุด Eltern แสดงว่าอะไร อันนี้มันถามว่า พ่อเธออายุเท่าไหร่ แล้วแม่เธอน่ะอายุเท่าไหร่ ทีนี้เราจะตรงเนี้ยเขาถามพ่อเธอแม่เธอก็ต้องเป็นอะไรคะ dein ใช่ไหมคะ แสดงความเป็นเจ้าของไปแสดงว่าของเธอเนี่ย ก็ต้องใช้ dein ใช่ไหมคะหรือ dein กับ deine เราจะใช้อะไรทีนี้ ให้มาดู Vater Vater เป็นเพศ der ใช่ไหมคะ เป็นเพศ der ให้ใช้ die นะคะ ก็คือถ้า die เนี่ย ให้ใช้กับเพศ der กับเพศ das นะคะ จำไว้เลยนะคะ ถ้าเห็น die ก็คือ der กับ das เพศ der กับเพศ das นะคะ deine ให้ใช้เพศอะไรคะ ใช้กับเพศ die นะคะ เพศfeminine นะคะ เพศผู้หญิง เพศหญิงกับเพศอะไรคะ กับ Plural ที่เป็นพหูพจน์นะคะ Plural อันนี้พหูพจน์นะคะ ภาษาเยอรมันเรียกว่า Plural นะคะ ทีนี้ตรงนี้เป็น der Vater der Vater der ให้ใช้อะไรคะ dein นะคะ Wie alt ist dein Vater นะ Und wie alt ist จุด Mutter Mutter เป็นเพศอะไรคะ Mutter เป็นเพศ die ใช่ไหมคะ Mutter เป็นเพศ die เพศ die ให้ใช้เลยคะ deine เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาดูให้เพศ die ให้ใช้ deine deine นะคะ ต่อมาอันนี้นายกถาม พ่อเธออายุเท่าไหร่ แม่เธออายุเท่าไหร่ นี่นายบีก็ตอบแล้ว พ่อฉัน50แม่ฉัน48นะคะ แสดงว่าแม่ของฉัน ของฉันก็ต้องใช้เลยคะ mein กับ meine ใช่ไหมคะ เราก็มาดู Vater เหมือนเดิมนะคะ mein ใช้กับเพศ der กับ das นะคะ meine ใช้อะไรคะเหมือนเดิมเหมือนกับ deine เลยเนี่ย ใช้ die ใช้สำหรับเพศ die กับเพศอะไรคะ กับ Plural ที่เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ อันนี้อีกครั้งนะคะ mein ให้ใช้กับเพศ der das ถ้าเห็น der กับ das ให้ใช้ mein ถ้าเห็น เป็นเพศ die กับ Plural ให้ใช้ meine นะคะ เหมือนกัน dein ก็เหมือนกันนะคะ der เพศ der กับ das ให้ใช้ dein Plural กับ die ให้ใช้ deine นะคะ ทีนี้ Vater เป็นเพศอะไรคะ เป็นเพศ der ใช่ไหมคะ เป็นเพศ der der แล้วก็มาดูอะไรเอ่ย ลืมหรือยัง mein หรือ dein คะทีนี้ เขาบอกว่าพ่อของฉัน พ่อของฉันก็ต้องเป็น mein ใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นเพศอะไรคะ เพศ der แล้วก็ใช้ mein ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ My father is 50 und จุด Mutter ist 48 และแม่ของฉันอายุ 48 ของฉันก็ต้องใช้ mein กับ meine ทีนี้ Mutter เป็นเพศอะไรคะ เป็นเพศ die ก็มาใช้อะไรเอ่ย meine นะคะ อ้าวอันนี้ เคล็ดลับเลยนะคะถ้าเห็น die เดี๋ยวเอาปากกาอื่นก่อน อ้าวอันนี้เทคนิคการจำนะคะ มันมี A อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะนี่ ถ้ามันมี A อยู่ด้านหลังให้ใช้ให้มันอยู่พวกเดียวกันก็ใช้ meine die Mutter ก็เป็น meine นะคะ อันนี้มันไม่มี A ข้างหลังให้มันอยู่กลุ่มเดียวกันเห็นไหมอันนี้ไม่มี A ข้างหลังใช่ไหม นี่ไม่มี A ข้างหลังไม่มี A ข้างหลังให้มันอยู่พวกเดียวกัน อันไหนที่มี A plural ก็เป็น die ใช่ไหมคะ plural ก็เป็น die อันนี้ก็เป็น die ใช่ไหมเพศ die ก็ต้องใช้ deine ให้มันไอไหนที่มี A อยู่ข้างหลังอะ ให้มันอยู่จัดให้มันอยู่พวกเดียวกันแค่นั้นเอง อันไหนที่ไม่มี A อยู่ข้างหลังให้อยู่พวกเดียวกันโอเคนะคะ เทคนิคการจำง่ายดีใช่ไหมคะไม่ต้องไปจำเยอะนะ ต่อมา Und deine Eltern ทีนี้ Eltern เป็นเพศอะไรคะEltern เป็นเพศอะไรเอ่ย Eltern เป็นเพศอะไรคะเป็นเพศ die นะคะ Eltern เป็นไม่ใช่เพศ die sorry Eltern ไม่มีเอกพจน์นะคะมีแต่พหูพจน์เลยนะคะไม่มี singular นะคะถ้าภาษาเยอรมันคือ singular แต่ว่าถ้าเป็นภาษาเยอรมัน พหูพจน์ก็คือ plural ใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นเพศอะไรคะเพศ die เมื่อกี้บอกไปแล้วอันไหนที่มี A ให้เอาไอ้ที่มันมี A มาอยู่ด้วยกันมันอยู่กลุ่มเดียวกันเลยใช่ไหมคะ นาย B ถามนาย A กลับนะคะ แล้วพ่อกับแม่เธอล่ะอันนี้ Eltern แปลว่าพ่อกับแม่นะคะ แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองเธอล่ะนะ ก็ต้องเป็นอะไรคะใช้ mit A อยู่หลังก็คืออะไรคะ deine ใช่ไหมคะ und deine Eltern und deine Eltern แล้วพ่อกับแม่เธอล่ะ นาย B ก็ตอบนาย A ก็ตอบ มาMutter ist 45 und Vater 44 นะคะ เมื่อกี้เหมือนเดิม คนนี้ก็ถามพ่อกับแม่เธอล่ะอันนี้ก็ต้องไอ้นาย A ก็ต้องตอบพ่อกับแม่ฉัน พ่อกับแม่ของฉันนะก็ต้องเป็นอะไรคะ สองตัวนี้ใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาดูว่า Mutter เป็นเพศอะไรเหมือนเดิม Mutter เป็นเพศ die ใช่ไหมคะแล้วก็ใช้อะไรคะเห็น A ก็ต้องอะไร meine นะคะ โอเคแค่นั้นเองใช่ไหมคะ Meine Mutter ist 45 und Vater 44 ทีนี้ อ้าว แล้วพ่ออายุเท่าไหร่พ่ออายุ44เขาพูดพ่อยังพูดเหมือนเดิมนะคะยังเป็นคำตอบใน A ตอบใน B ก็คือ พ่อฉันอายุ44ปีพ่อของฉัน Vater เป็นเพศอะไรคะเป็นเพศ der เพราะเธอเป็นเพศ der ก็ต้องใช้อะไรคะ อันนี้มันไม่มี a อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องใช้ mein ทีนี้เราก็ถามกลับที่นาย A ถามนาย B กลับนะคะ นาย A ถาม Wie alt sind จุด Geschwister? Wie alt sind Geschwister? แล้วพี่อันนี้ Geschwister แปลว่าอะไรพี่น้องนะคะ Geschwister แปลว่าพี่น้อง พี่น้องก็เป็นเพศอะไรคะ เป็น Plural ใช่ไหมคะ ไม่มีเอกพจน์นะคะ ไม่มี singular นะคะ มีแต่พหูพจน์นะคะ มีแต่ plural นะคะ ทีนี้ ถึงเราไม่รู้ตรงนี้ เราให้สังเกตตรงนี้ อันนี้ sind แสดงว่าไม่ใช่เป็นหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าต้องเป็นสองคนขึ้นไปถ้าเห็น sind นะคะถ้ามีสองคนก็ต้องใช้อะไรคะที่เป็น Plural ใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นพหูพจน์ Wie alt sind Geschwister นะคะนายเอก็ถาม แล้วพี่น้องเธอล่ะ พี่น้องเธอล่ะ ก็ต้องใช้อะไร ของเธอใช่ไหมก็ต้องเป็น deine ใช่ไหมคะ deine deine Wie alt sind deine Geschwister? แสดงว่า พี่น้องเธอมีอายุ มีใครอายุเท่าไหร่บ้างประมาณนี้นะคะ ต่อมานาย B ก็ตอบนาย A นะคะ Bruder ist 18 und จุด Schwester 16 อันนี้ก็ต้องบอกว่าอะไรนะคะ น้องชายหรือพี่ชายฉันเนี่ยอายุ 18 พี่สาวหรือน้องสาวฉันเนี่ยอายุ 16 นะคะเราก็ดูว่า Bruder เป็นเพศอะไรคะ Bruder เป็นเพศ der ใช่ไหมคะ der Bruder Bruder เป็นเพศ der ก็ใช้อะไรเหมือนเดิม ไม่มี a ข้างหลังก็ใช้ mein ใช่ไหมคะ mein my ตัวใหญ่นะคะ M ตัวใหญ่ เพราะว่ามันขึ้นต้นประโยค My Bruder ist 18 und Schwester 16 ทีนี้ Schwester เป็นเพศอะไรคะ ผู้หญิงก็ต้องเป็นเพศอะไรอยู่แล้ว เป็นเพศ die ใช่ไหมคะ ยกเว้น Mädchen das Mädchen นะคะ Schwester 16 นะคะ ก็ต้องเป็นอะไร เห็น A อยู่ข้างหลังก็ต้องเป็นอะไร meine ตัวเล็ก sorry ตัวเล็กนะคะ meine Schwester 16 โอเค สรุปก็คือ พวกเนี้ยคำที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ mein meine dein deine sein seine พวกนี้เขาเรียกว่า possessive article นะคะ อันนี้เราเรียกว่า possessive article คือคำที่แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุกกี้จะมาให้เรียนเรื่องจะมาให้เรียน possessive article sein seine ihr ihre ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ mein กับ dein นะคะ มันมีอีกนะคะ เราจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะ mein กับ dein mein กับ dein ให้ใช้อะไรคะ เพศ der กับเพศ das นะคะ อันนี้กลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งใช้อะไร อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ mein meine กับ deine deine ก็ใช้เป็น die แล้วก็ plural plural ก็เป็นอะไรอยู่แล้ว ก็เป็น die อยู่แล้วใช่ไหมคะ โอเค จัดกลุ่มให้มันเลย อันนี้มันมี A ข้างหลัง A อยู่ข้างหลัง อันนี้ A อยู่ข้างหลัง A อยู่ข้างหลัง เห็นไหมมันอยู่โซนเดียวกัน เห็นไหมมันอยู่โซนเดียวกัน อันนี้ไม่มี A อยู่ข้างหลัง เห็นไหมไม่มี A อยู่ข้างหลัง ให้มันอยู่โซนเดียวกัน โอเค ง่ายไหมคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยไป ฝึกทำแบบทดสอบบ่อยๆเนี่ยก็จะคล่องขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นเองนะคะคุกกี้ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้พูดภาษาเยอรมันได้เก่งๆขึ้นนะคะ แล้วก็ กรามาติก ที่ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ